ไฟกัน สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีจ้าน้องอุ๋มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ๋าและมื้อนี้เด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มก็บ่รู้ว่าจักทุ่มแล้วเด้อจ้าเพราะว่าฮู้แต่ว่ามันดึกแล้วเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้าแล้วน้องอุ๋มอิ๋มก็นอนบ่หลับแม่จ้า
แม่นแล้วจ้า
มื้อนี้นี่น้องอุ๋มอิ๋มก็กล่อมพี่เพชรนอนหลับไปเรียบร้อยแล้วจ้าคุณผู้ชม
เฮาก็เลยว่าสิพากันมาเฮ็ด challenge
challenge กินทุเรียนในห้องจ้า
แม่นแล้วจ้า
เพราะว่าน้องอุ๋มอิ๋มนอนบ่หลับเด้อจ้าอีแม่ซื้อทุเรียนมา ในใจน้องอุ๋มอิ๋มก็คิดแต่ทุเรียนเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้าแล้วก็ในห้องเฮาเด้อจ้าก็สิมีพี่เพชรนอนหลับฝันหวานอยู่
แม่นจ้าเฮาก็สิไปกินในห้องเด้อจ้า
แม่นจ้า
จ้าแม่นแล้วจ้าทุเรียนของเฮา
ทุเรียนอยู่หม่องใด
หาก่อนเด้อจ้านี่ไง
ว้าว
กลิ่นโชยมาเลย
มาเลยค่ะ ทุเรียนของเราโอ้โหดีจ้ะ
ว้าวว้าว นี่นะจ๊ะมีคำว่ากรอบนอกนุ่มจ้า
มันต้องแซ่บแท้ๆเด้อจ้ะคุณผู้ชม
จ้า
ว้าว
เฮาเข้าไปในห้องก่อนเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
โอ้หอมอีหลีจ้า
ขออนุญาตเข้ามาแป๊บหนึ่งเด้อจ้าเดี๋ยวปิดไฟก่อน
ปิดไฟสามดอกเลย
โอเคมาพี่เพชรกำลังนอนอยู่
ไปในห้องก่อนเลยจ้ะบรรยากาศอาจสิมืดจักหน่อยข้างนอกจ้ะ
ปิดประตูนำจ้ะมาเลยจ้ะทุเรียนของเฮาเด้อจ้ะ
นี่จ้ะ
พี่เพชรจะตื่นนะจ้ะพี่เพชรจะตื่นมาจ้ะมาเปิดไฟเปิดไฟก่อนจ้ะเปิดไฟก่อนโอเค
เฮาก็สิมาต่อเฮาก็สิมาต่อกล่องนี้เด้อจ้ะคุณผู้ชม
จ้ะคุณผู้ชมจ้า
เปิดก่อนเปิดก่อน
ทุเรียนของเฮา
โอ้คุณผู้ชมจ้ะมาทุเรียนของเฮาก็มาแล้วจ้ะพี่เพชรนอนอยู่จ้ะ
แม่นแล้วจ้ะ
ASMR ของที่รอคอยมานานหอมอีหลีจ้ะเปิดเลยจ้ะขออนุญาตเปิดก่อนแป๊บนึงด้วยจ้ะว้าวนี่จ้ะกรอบนอกนุ่มในเด้อจ้ะนี่จ้ะ
คืนนี้นี่คันบ่ได้กินบักทุเรียนคือสินอนฝันร้ายนะจ๊ะบ่นอนฝันร้าย
นี่จ้ะโฟกัสเลยจ้ะ
จ้ะ
หอมจ้ะ
ข้างในนิ่มนะคะ
เห็นไปเป็นน้ำไปเห็นไปเป็นน้ำ
เลยจ้ะ
ว้าว เย็นเฉียบเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเลย เนื้อแน่น กรอบๆเลยค่ะ
คันพี่เพชรได้กิน คันพี่เพชรได้กินแล้ว คันยังบ่ตื่นแสดงว่าต้องฝันถึงบักทุเรียน พี่อุ๋มค่ะ ถือซอยแหน่
อิหยังเจ้าเพชร
อิหยังกันลูก
น้องอุ๋มอิ๋มถ่ายคลิปอยู่จ้า พี่เพชรอย่าปาก อุ๋มอิ๋มกำลังถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย ถ่ายคลิปอิหยังยามนี้
ถ่ายคลิปกินบักทุเรียน อุ๋มอิ๋มหิวยามนี้ก็ต้องถ่ายยามนี้จ้าจ้า <laughs>
รอบดึกจ้ะ รอบดึก
มือชาจ้ะ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะคะ
แต่ว่าเย็นๆแบบนี้นี่มันกรอบเลยจ้ะ
น้องอิ๋มเบิดในหนึ่งแล้ว
ว้าว บักทุเรียนยั่วๆพี่เพชรจ้ะ
เอ้า คือถือกินบักทุเรียนบัดนี้
กะถ่ายกินบักทุเรียนจ้า
โอ้ย มาถ่ายหยังในห้องบัดนี้
ถ่ายอยู่ในห้องนี่แหละจ้า ย้านผีจ้า อยู่ข้างนอกนะ
โอ้ย
พี่อุ๋มค่ะ หลบหน่อย หลบหน่อย หลบ หลบ ว้าว พี่เพชรกล้ากินด้วยไหม อยู่ว่าเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ตื่น อันนี้กรอบๆเลย
เงียบลูก
จ้า พี่เพชรนายังมี ยังจ้า พี่เพชรนาเงียบๆก่อน
กำลังเฮ็ดชาเลนจ์ กินบักทุเรียนอยู่จ้า
กินบักทุเรียน พี่เพชรจ้า
ฟังเสียงเลยจ้ะ นี่เบิ่งนี่ ถ่ายกันนะ เอากินไปให้พี่เพชรฟัง เห็นบ่เห็นบ่
พี่เพชรเป็นยังจ้า
ปิดให้ลูก ปิดไป
ยังจ้าพี่เพชร
พี่เพชร
คุณผู้ชมจะอร่อยมากเลย นี่จ้าพี่เพชร
หอมแท้ สู้ให้กินยังยามนี่มันจะงงจะยามแล้ว
แต่หิวง่ายเลยนะจ้า
หิวยำนี่ก็กินตอนนี้ก็
โอ้ยมันก็เมียนห้องตัวลูก
อยู่ข้างนอกมันมีคนอยู่คนนู่นไปแล้ว
บ่แม่นดอกจ้าได้กินหอมนำเวลานอนยามมื้อคืนก็สิได้โดนดมกลิ่นบักทุเรียนแล้วก็สิได้จินตนาการฝันถึงบักทุเรียนนะจ้า ว่าเฮาได้กินบักทุเรียนซุมื้อ
โอ้ยแม่อยู่ไสนี่
นี่แม่นอนจ้า
โอ้ยเขาโอ้ย
พี่เพชรสิว่าจังไดดี
ฉันละเงิดพวกเธอเด้
ว้าวพี่เพชรเบิ่งจ้าว้าว
มาถึงขนาดนี้ บ่หิวน้ำกะข้องสีแปลกแล้วจ้ะ
มีเป็นเปียงฟันแล้ว
แปลกเออก็ได้
บ่เหวียงจ้าพี่เพชรพี่เพชรบ่หิวกับบ่เหวียงจ้ามามาอุ้มมามามากินท้องคนจ้า
สิไปนอนได้รับได้จังไดกินเหมือนทุเรียนครัวขับห้องอยู่
แต่มาแสบด้วยจ้ะพี่เพชรจะไปกินน้องก็ได้ด้วยจ้า
เบาหวานสิคืนมากินดอก
ห่วงห่วงโจน้ำจ้ะคุณผู้ชม
กินท้อสินอน
บอส
เอาเม็ดมาปิดดังไหมเนี่ย
จ้ะแต่ว่าราชตีทุกอย่างสีชมพู
เตียงไล่ที่ตีพร้อมจ้าโอ้ยมุงมิงอีหลีจ้าฝันโอ้ฝันหวานอีหลี
โอ้ ยเศร้าถ่ายถอสินอนสินอนสินอน
ฮ่าสะใจฮ่า มันไม่ยังค่ะจ้าพี่เพชร ฟังนะจ้า ยังไม่
เอามาจากตอนก็ดีได้เลยไหม นอนบ่หลับเว้ย
พี่เพชรมากินนี่เลยจ้า พี่เพชรมากินนี่จ้ามากินนี่จ้า
คุณผู้ชมมีการตั้งกล้องได้เจ้าของ
คุณผู้ชมจ้า challenge สำเร็จจ้าพี่เพชรตื่นจ้า Challenge นี้ได้จากกินทุเรียนในห้อง เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ challenge กินอ่างพี่เพชรจ้ะ นี่จ้ะอ่ะพี่เพชรตอนนี้ไงเลย
สว่ามาแกล้งพี่เพชรได้จัง ใครจะไปทนได้คะพี่
โอ้
อืม
ป้อนน้ำ
อืม
กินแล้วพี่เพชรสินอนอีหลีตัวนี้ คุณผู้ชมจ้าคันคุณผู้ชมอยากให้น้องอุ๋มอิ๋มทาย challenge แบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านน้ำแน่จ้าจ้า
หรือว่าอยากให้น้องอุ๋มอิ๋มทาย challenge อีหยังแกล้งผู้ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่ด้วยจ้า
โดยเฉพาะพี่เพชรจ้ะ
สำหรับ
อิหยังเกาะ
บ่มีหยังดอกจ้า น้องอุ๋มอิ๋มบอก
เขาได้ยินไปแล้วล่ะ
น้องอุ๋มอิ๋ม
คุณผู้ชมจ๊ะสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านน้ำเนตด้วยจ้า
มื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีจ้า บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนตจ้า
ย ดูชมหน้าคนที่ตื่นมาอยากกินทุเรียนนะคะ ออกไหมคะ นี่บอกว่าแปรงฟันแล้วขนาดแปรงฟันแล้วด้วยจ้านี่
อืมนอน
แล้วเดี๋ยวเบาหวานสิขึ้นด้วยจ้าพี่เพชร
บ๊ายบาย
สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า
เอ้าบ๊ายบายแล้ว
โอ้บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย ไปเลย